อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา
ค่ะคุณผู้ชมกำลังติดตามรับชมรายการผู้ออกแบบชีวิตกันอยู่นะคะเรื่องราวการสร้างบารมีของแขกรับเชิญในวันนี้ค่ะที่ท่านนั้นได้ทุ่มเอาชีวิตเป็นเดิมพันกับงานสำคัญที่แท้จริงของคนจริงกันค่ะ
ครับเรายังคงอยู่กับวิทยากรรับเชิญพิเศษนะครับนั่นก็คือคุณกิติยาฟรังเคนะครับเจ้าของร้านนวดแผนโบราณนะครับที่มีชื่อเสียงในเบอร์ลินเลยทีเดียว <laughs> ครับผมครับหรือว่าพี่น้อยนั่นเอง
นะคะ ใช
พี่น้อยครับชีวิตของคนไทยในต่างแดนเนี่ยต้องเรียนถามพี่น้อยครับว่าเป็นชีวิตที่โรยด้วยกลีบกุหลาบไหมครับมีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นไหมแล้วเวลาเจออุปสรรคนี้พี่น้อยจัดการชีวิตตัวเองยังไงอะครับ
่
ก็ชีวิตก็จะเจออุปสรรคมาเหมือนกันค่ะ แล้วก็ช่วงหนึ่งก็จะมีปัญหาในครอบครัวทำให้แบบต้องเลิกลากันอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็สำเร็จได้ด้วยบุญนะคะ ก็อธิษฐานตอนนั้นก็เริ่มเข้าวัดแล้วนะคะ ก็อธิษฐานว่าขอให้ทุกอย่างราบรื่นสำเร็จผ่านพ้นไปด้วยดีอะไรอย่างนี้ก็แบบ ก็เลิกกันนะคะก็เลิกกันแต่ก็เลิกกันด้วยดีแต่ทุกวันนี้ก็ยังแบบถ้าเจอกันก็คือยังสวัสดีกันได้ยังมานั่งดื่มกาแฟกันได้อะไรอย่างนี้ประมาณนี้ค่ะคือเราก็จะแบบว่าไม่โกรธแค้นไม่โกรธกันนะคะ คือตอนนั้นก็แบบอภัยซึ่งกันและกันอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็ได้มาจุดพลิกมาเจอผู้อุปถัมภ์
อืม อืม
คือตอนหลังจากที่เลิกกันแล้วมันก็แบบว่าคือเข็ดก็ไม่อยากมีใครก็อยู่เราอยู่คนเดียวก็สบายสบายอยู่แล้ว แล้วลูกชายก็จะชอบพูดว่าแม่อยู่คนเดียวได้แล้วสบายสบายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ทีนี้ก็มาเจอผู้อุปถัมภ์ คุณโฟยเกอร์นี่เขาก็แบบว่าที่จริงรู้จักกันมานานมากแต่เมื่อก่อนเขาก็เคยถามแล้วคุณน้อยก็บอกว่าโอ้ยมีสามีอยู่อะไรเงี้ย ค่ะทีนี้ก็พอเลิกไปหลายปีก็เอามาเจอกันอีกก็เลยคิดในใจว่าโอ้ยเราเบื่อเหมือนกับรู้สึกว่าเบื่อ การมีครอบครัวอะไรอย่างนี้เป็นอิสระเสรีอะไรอย่างนี้ไปกับป้าอู๋ตลอดนะคะป้าอู๋ก็จะแบบว่าชวนไปวัดตลอดวันสำคัญโน่นนี่นั่นก็ไปกับป้าอู๋ตลอดแล้วมีความสุขแล้วก็ พอดีป้าอู๋ก็มาบอกบุญสร้างองค์พระ ป้าอู๋มาบอกบุญสร้างองค์พระน้อยก็ตอนนั้นก็ alert อยู่แล้วก็สร้างของตัวเองสร้างของพ่อของแม่แล้วก็พี่สาวทุกคนก็สร้างแล้วป้าอู๋ก็ไป บอกบุญได้ร้อยกว่าองค์นะคะแล้วก็ของครอบครัวแก้วอินตาก็จะ10
โอ้สาธุสาธุ
กว่าองค์หรือเกือบ20 องค์อะค่ะ
อืมสาธุ
แล้วก็ป้าอู๋ก็เลยให้ไปเป็นตัวแทนที่วัดใหญ่ด้วยค่ะตอนนั้นไปเป็นตัวแทน
อืม
ไปเป็นเขาเรียกอะไรคะถ้าได้100 กว่าองค์จะได้ไปเป็นตัวแทน
อืม
ผูกติดโบแล้วก็ไปในวัดพระธรรมกายอะค่ะไปครั้ง
อ๋อ
อืม
แรกเลยก็ปลื้มมากตอนนั้นก็อันนี้ก็รู้สึกแบบเป็นเรื่องที่ปลื้มมากๆคือความเป็นระเบียบความ
อืม
คนเยอะขนาดนี้ไม่เคยเห็นคนเยอะอลังการอะไรขนาดนี้แต่เวลางานจบโอ๊ยทำไมเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นความประทับใจมากแล้วตอนนั้นก็
<chuckles>
เหมารถเอาญาติขึ้นมาด้วยนะคะตอนนั้นแล้วก็ คือนึกว่าจะหากันไม่เจอแต่ทำไมหากันเจอง่ายๆแล้วก็ญาติก็บอกว่าโอ๊ยเนี่ยนะเป็นชั่วโมงก็ออกไม่ได้หรอกเพราะรถ เยอะขนาดนี้แต่ไม่รู้เป็นไงแป๊บเดียว
อืม
มันความรู้สึกเหมือนกับไม่ถึง5นาทีเออเราออกมานอกนี่แล้วนอกเขตวัดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นก็ประทับใจมากแล้วก็เลยน้อยก็เลย
อืม อืม
อธิษฐานจิตว่าถ้าสมมุติว่าเขาจะผู้ชายคนนี้นะจะมาอุปถัมภ์ค้ำจุนเราสร้างบุญสร้างบารมี
อืม
กับเราเนี่ยนะก็ขอให้เขาสร้างองค์พระอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้
อืม
เพราะว่าตอนนั้นคือน้อยอยู่คนเดียวก็สบายสบายเราไม่ได้เดือดร้อนอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้ก็ เขาโทรมาน้อยก็เลยบอกพี่น้อยก็เลยบอกบุญบอกว่าเนี่ยคุณ สร้างองค์พระด้วยกันไหมอะไรอย่างนี้เขาก็ถามเป็นอะไรเหรออะไรอย่างนี้ก็เอารูปส่งรูปให้เขาดูตอนนั้นก็ยังเป็น สกายนะคะยังนั้นยังไม่มีไลน์ยังไม่มีอะไรค่ะ
อืม
ก็ส่งให้ดูใช่แล้วก็เขาก็บอก ฉันขอคิดดูก่อนนะเพราะว่ามันก็เป็นเงินเยอะพอสมควรสำหรับคนเยอรมันที่ทำบุญ ใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะ คือ300 375ยูโรหรืออะไรนี่แหละตอนนั้นอ่ะคิดว่าประมาณนี้แล้วทีนี้ก็ เขาบอกฉันขอคิดแป๊บนึงพอวางสายไปยังไม่ถึง5 นาทีเขาโทรกลับคืนมาเขาบอกว่าฉันจะสร้างเขาว่าอย่างนี้เขาก็เลยบอกว่าจะให้ฉันทำยังไงเพราะเขาอยู่ต่างจังหวัดนะคะ
อื ม
แล้วทีนี้ก็เลยบอกว่าก็เลย ไปขอเบอร์ธนาคารของพระอาจารย์ที่วัด แล้วก็ส่งไปให้เขาเขาก็โอนมา400ค่ะตอนนั้นก็แบบประทับใจว่าทะลุเป้านะอะไร
อืม
แบบว่า
อืม
เกินคาดอะไรประมาณนี้ค่ะก็เป็นความประทับใจครั้งแรกเลยก็เลยติดต่อกันมา ก็ มาอีกครั้งหนึ่งก็คือ คุณพ่อน่ะแบบ เสียชีวิตแล้วจะบินด่วนและพี่สาวเนี่ยเพิ่งไปดูแลพ่อขึ้นมายังไม่ถึง2 อาทิตย์อะไรเงี้ย พี่ถาวรที่สร้างบุญสร้างบารมีร่วมกันตอนนี้ค่ะ แล้วก็ ก็เลยบอกว่าต้องกลับไปอีกแล้วแม่บอกว่าพ่อไปดีแล้วนะอะไรอย่างนี้ก็เราก็กลับไปทีนี้ ผู้อุปถัมภ์ก็ซื้อตั๋วให้ซื้อด่วนนะคะซื้อด่วนก็เลยแพงหน่อยแล้วทีนี้ก็เลย
อืม
ซื้อตั๋ว2 ใบนะสำหรับพี่น้อยกับพี่ถาวร ก็ซื้อแล้วไม่รู้เป็นยังไงวันที่จะบินนะคะวันที่จะบิน เขาจะต้องถ้าจะ cancel หรืออะไรอ่ะต้อง24 ชั่วโมงใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ อันนี้แค่ไม่ถึง2 ชั่วโมงกว่านะคะเราเพิ่งมารู้ว่าเรามีตั๋ว4 ใบ
โอ
ตั๋วเครื่องบิน 4 ใบ
้
ใช่แล้วมันก็จะเป็น คือเงิน 4,000 ยูโร นี่ก็บอกว่าอุ้ยเป็นไปได้ไงเนี่ยทีนี้ก็น้อยตอนนั้นก็อยู่ในบุญแล้วนะคะก็สมาอรหังสมาอรหังทีนี้แฟนลูกชายเนี่ยเขาทำงานที่บริษัทขายตั๋วเครื่องบินเขาก็เลยบอกว่าน้อยก็เลยบอกว่าเอาเช็คให้หน่อยไอ้นี่ให้หน่อยเพราะว่าคุณเฟกเกอร์นี่เขาทำทุกวิถีทางแล้วทางอีเมลทางอะไรเขียนโทรติดต่ออะไรไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ยเลื่อนไม่ได้เอาคืนก็ไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม
เขาก็เลยลูกชายก็เลยให้แฟนเขาไอ้นี่ให้เขาก็เลยบอกแม่แม่ แม่ได้จะได้คืน700กว่าออยใช่จะได้คืน700กว่าออยเงิน 2,000 อ่ะ ก็เลยบอกว่า ก็พี่น้อยก็เลยบอกว่าโอ๊ยถ้าได้คืนแค่นั้นก็ไม่เอาหรอก
อืม
ถ้าคืนก็ต้องคืนหมดถ้าไม่คืนก็ไม่ต้องเอาอะไรเงี้ย พี่น้อยก็แบบว่า อธิษฐาน ก็เลย อ้าวพี่ถาวรตามไปนะเดี๋ยวพี่น้อยไปก่อนไปสนามบินก่อนเพราะว่าที่สนามบินเขาจะมี เขาเรียกอะไรนะคะที่ให้เราไปติดต่อโดยตรงได้ค่ะก่อนบินอ่ะ
อ๋อจุดขายตั๋วอะไรประมาณนั้นไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะแล้วของไอ้นี่โดยตรงแล้วเราก็ไปพี่น้อยก็สมาหังพอดีคุณเฟิร์สก็เขาบอกว่าไม่เป็นไรหรอกถ้าสมมติว่าไม่ได้ก็ นอนไปแล้วกันเขาว่าอย่างนี้เพราะว่าได้คนละ 2ที่นั่งอะไร
<chuckles> สี่ที่ คนละสองที่นอนไปเลย
เออ
เขาบอกนอนไปแล้วกันเพราะว่าได้คนละ
เอ๊ะขออนุญาตถามพี่น้อยว่าเป็น อะไรอะครับเป็น Economy หรือว่า First Class หรือยังไงใดๆครับ
อ๋อ
เราจะได้นึกภาพตามได้
เป็นธรรมดานี่แหละค่ะเป็นธรรมดาแต่
อืม economy
อ๋อ
บังเอิญว่าเราซื้อด่วนนะคะเพราะว่าสมัยนั้นถ้าซื้อด่วนปุ๊บจะแพงปั๊บจาก
ครับ
อ๋อ
อ๋อ
800กว่า900กว่าก็จะเป็นพันเลยอะค่ะต่อคน
อ๋อ
เออ
ตั๋วใบละพันกว่ามันก็จะโอเคก็คือ2,000กว่าอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ งั้นสรุปได้นอนไปไหมครับ
แล้วทีนี้ก็ สรุปก็คือไปถึงสนามบินไปถึงสนามบินพี่น้อยก็อธิษฐานสมาอรหังสมาอรหังตลอดนะคะแล้วก็ขอให้หลวงปู่ช่วยพี่น้อยก็เลยมาคิดในใจว่าเอ๊ะ พระอาจารย์เคยเทศน์ให้ฟังว่าเราทำบุญหรือฟังหลวงพ่อเนี่ยเทศน์ท่านบอกว่าเราอธิษฐานเราขอเราก็ต้องให้มันสมดุลกันเหมือนเราไปซื้อของ
อืม
เราก็ต้องเรามี10ออยเราจะไปซื้อของเป็นร้อยมันก็ไม่ได้อะไรประมาณนี้ค่ะก็เลยอธิษฐานว่าจะทำไงดีตอนนั้นก็มีหล่อหลวงปู่เพราะว่าพี่น้อยก็จะหล่อหลวงปู่ตั้งแต่องค์ที่1จนถึงองค์ที่สุดท้ายอะค่ะ
อืม
แล้วก็ ก็เลยอธิษฐานหลวงปู่ว่า หลวงปู่เจ้าขานี่ ลูกจะไปเมืองไทยแล้วได้ตั๋ว4ใบขอให้ได้ปัจจัยคืนอะไรอย่างนี้ถ้าไม่ได้คืนก็ขอให้ได้เลื่อนตั๋วเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้ก็อธิษฐานว่าถ้าสมมติสำเร็จถ้าได้คืนทุกบาททุกสตางค์อ่ะ ลูกจะ ลงไปหล่อหลวงปู่ที่วัดใหญ่วัดพระธรรมกาย
อืม
ปทุมธานีอะค่ะแล้วก็ พอไปยืนเรียงคิวปุ๊บ พี่น้อยก็รู้สึกแบบปุ๊บข้างหลังเลยเหมือนกับว่าเหมือนแน่นปุ๊บเลย พี่น้อยก็ดีใจเลยว่าโอ้ยหลวงปู่ช่วยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็สัมมาอรหังใหญ่เลยพอคุณเฟกเกอร์เข้าไปถามที่เคาน์เตอร์นะคะไปถามปุ๊บเขาก็บอกว่า เอ้าใช่มันเป็นไปได้ไงชื่อเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเอางี้ไหม คุณเลื่อน คุณเลื่อนได้ก็ดีใจเขาก็ถามว่าทำไงดีเลื่อน พี่น้อยก็เลยโทรถามพี่ถาวรเพราะว่าพี่ถาวรเพิ่งขึ้นมายังไม่ถึง2 อาทิตย์ต้องลงไปอีกแล้วจะให้เลื่อนตั๋วอีกจะต้องบินใหม่อีกเป็นอ้าวทำไงพี่ถาวรพี่ถาวรทำไงเนี่ยเขาให้เลื่อนตั๋วได้แล้วนะ
อืม
ก็เลยบอกว่า เออเลื่อนเลยเลื่อนเลยอะไรก็ได้แล้วแต่ตัวเองอะไรอย่างนี้ พี่น้อยก็เลยคิดสงสารพี่สาวว่าโอ๊ยเก็บตังค์ยังไม่ได้อะไรต้องแบบบินต้องบินอีกแล้วอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าเอาเลื่อนไปปลายปีแล้วกันเลื่อนไปปลายปีพอบอกว่าเลื่อนไปปลายปีปุ๊บ
อืม
เขาบอกไฟยังไม่ขึ้น งั้นขอเอาเงินคืนให้นะคะว่าอย่างนี้ก็เลยได้
โอ
อ๋อ้
คืนทุกบาททุกสตังค์ใช่ก็เลยเป็นเหตุว่าพี่น้อยก็เลยลงไปหล่อหลวงปู่ที่วัดใหญ่อะค่ะแล้วก็เลยไปได้ทองพ่ออีกเพิ่มอีกบาทหนึ่งเพิ่ม
อืม โอ้
หล่อเพิ่มอีกอะค่ะ
โอ้สาธ
เออแต่สาธุเออแต่แปลกุเนาะเพราะสายการบินนี่ถ้าจะให้เลื่อนเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากแล้วอะยิ่งใกล้เช็กอินด้วยนะครับ
ยากมาก โอ้
ยากจริงๆ
แล้วใกล้ใกล้เช็คอีกแค่ไม่ถึง2 ชั่วโมงอะค่ะเพราะตอนนั้นไม่ถึง2
อืม
ชั่วโมงตอนที่ไปถามอะค่ะเป็นไปไม่ได้เลยแล้วลูกชายบอกว่าแฟนเขาบอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกมันไม่มีที่ไหนหรอกจะมาคืนให้คุณในเวลาแค่นี้แต่อัศจรรย์มากคือหลวงปู่นี่คือเชื่อมั่นในหลวงปู่มากว่าท่านช่วยจริงๆได้จริงๆค่ะ
อืม อื ม อืม อืม
อืม
ก็
อีกหนึ่งเรื่องเพราะว่าอย่างที่บอกเนาะอธิษฐานคู่บุญคู่บารมีเห็นว่า
อืม
ตอนนี้ผู้อุปถัมภ์ท่านนี้ก็ทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรเชิญชวนชาวท้องถิ่นมาวัดด้วยตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะอยากให้พี่น้อยเล่าให้ฟังหน่อยบรรยากาศการที่เขาทำหน้าที่กัลยาณมิตรเขามีความสุขอย่างไรที่ได้มีโอกาสมาเข้าวัดมาสั่งสมบุญแล้วไปทำหน้าที่ตรงนี้อะค่ะ
อืม
เขาบอกว่าเขามีความสุขมากถ้ามาสมมติว่ามาเบอร์ลินนะคะตอนนี้ก็ยังเขาอยู่เตรเซนนะคะก็มาเบอร์ลินทีไรเขาก็จะอยากไปวัดเหมือนถึงถ้ามาแล้วเหมือนโอ้ยถึงบ้านอะไรเงี้ยค่ะคือเขาจะแบบนั่งสมาธิดีมากค่ะ
อืม อืม
อืม
บางทีเรายังรู้อิจฉาเขาแบบว่าเออนั่งดีกว่าเราอีกนะเลย <chuckles> แล้วก็เขาก็จะแบบชวนเวลาที่มีคนมาคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องในบริษัทอะไรมีคนมาพูดเรื่อง
อืม
ศาสนาคริสต์หรือโน่นนี่นั่นเขาก็จะฉวยโอกาสแบบพูดเรื่องพระพุทธศาสนาเขาบอกว่าเขาน่ะคือ อันนี้แน่นอนกว่ามีตัวตนกว่าอะไรเจ้าชายสิทธัตถะอะไรเขาก็จะเล่าคือ
อืม
คุณเฟิร์สก็เขาจะแปลภาษา ภาษาของเยอรมันด้วยอะค่ะให้ช่วยพระอาจารย์หลวงพี่โน้ตนะคะ ช่วยแปลด้วยเขาก็เลยเข้าใจลึกซึ้งมากแล้วก็อธิบายก็คนก็จะชอบอะค่ะ คือเขาบอกว่าคริสต์น่ะเขาก็คือเขาไม่ได้ไปแบบว่านับถืออะไรแบบจริงๆจังๆไม่ใช่ว่าไปโบสถ์ทุกวันอาทิตย์อะไรไม่ใช่นะคะเขาบอกว่าเขาขอนับถือศาสนาพุทธดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
อื
ก็
ม
ครับพี่น้อยครับในฐานะที่อย่างรณกรกับคุณสุชาดายังไม่เคยไปที่เยอรมันเลยครับอยากให้พี่น้อยลองให้นิยามหรือว่าให้บรรยายถึงลักษณะของคนที่เยอรมันนะครับโดยภาพรวมแล้วเนี่ยเป็นคนที่นิสัยอย่างไรอัธยาศัยพื้นใจเป็นยังไงครับพี่น้อย
เป็น พี่น้อยจะโชคดีนิดนึงนะคะคือแบบว่ามาก็จะเจอแต่คนดีๆอะค่ะเจอแต่คน
อืม
อืม
ดีๆคือนิสัยคนเยอรมันจะเป็นคนที่ตรงต่อเวลาพูดคำไหนคำนั้น
อืม
ไม่ต้องอ้อมค้อมอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นพี่น้อยก็จะพูดอ้อมค้อมไม่เป็นเหมือนกันถ้าพูดอะไรก็พูดตรงๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือพี่น้อยก็จะชอบแบบว่าเพราะความสะอาดความมีระเบียบของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็แบบว่าถือว่าดีมากจนถึงขนาดว่าตอนพี่น้อยมาใหม่ๆอ่ะพี่น้อยคิดว่าโอ้ยเมืองนี้ทำไมเป็นเหมือนเมืองสวรรค์สำหรับเราเหมือนว่า
อืม อืม
ผู้ร้ายผู้โจรไม่มีอะไรพี่น้อยเคยคิดว่าโอ้ยเมืองนี้ปลอดภัยจังเลยอะไร
อ
อื
ื
<laughs>
ม
ม
ทั้งที่จริงไม่ก็ไม่ใช่ค่ะที่จริงก็ทุกวันนี้ก็มีแบบว่าพวกอพยพเข้ามาอะไรอย่างนี้ก็จะมีเรื่องไม่ดีแต่เราก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราถือว่าพี่น้อยคือโชคดีหนึ่งก็คือเหมือนอย่างโควิดเข้ามาอย่างเงี้ยเราเหมือนไม่มีผลกระทบเลยอะค่ะ
อืม
อืม
เหมือน กระทบแต่ไม่กระเทือนเลยคือพวกลูกค้าพวกอะไรก็จะแบบว่าดีมากคือเขาก็แบบว่าบางคนเขาก็บอกว่าฉันกลัวคุณไปไม่รอดเลยเขาก็จะซื้อแบบเป็นกู๊ดแชนไป
อืม
เป็นของขวัญให้คนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือพี่น้อยจะขายใบ เขาเรียกใบอะไรคะใบที่แบบว่าถ้าซื้อแล้วซื้อชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมงเอาไว้มานวดตอนไหนก็ได้ประมาณนี้ค่ะ
อ๋อเป็นโปรโมชัน voucher อย่างนั้นเปล่าครับ
Voucher เอ อๆถ้าภาษาอังกฤษน่าจะเป็น Voucher
อ๋อใช่ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะก็มีแบบนั้นด้วยแล้วลูกค้าก็จะบอกว่าฉันช่วยคุณแล้วนะเท่านั้นใบเท่านี้ใบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
<laughs>
อ
ช่วงที่
เออ
ืม
เขาล็อกดาวน์ปีที่แล้วเลยปีนี้แต่เขาก็แบบว่าคือแบบดีมากอะค่ะคือบางทีพี่น้อยก็จะแบบเล่าเรื่องที่วัดให้ฟังเรื่องนั่งสมาธิแบบใจหยุดใจนิ่งเหมือนลูกค้าผู้หญิงคนหนึ่งก็แฟนเขาเป็นมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบว่าเศร้าสร้อยอะไรน้อยก็จะพูดให้เขาแบบว่า เราต้องรักษาใจเรานะให้แบบว่าโรคมะเร็งอะกลัวความกลัวค่ะถ้าเรามีความสุขอะโรคมะเร็งจะกลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื มทำหน้าที่
อืม
แบบว่า
กัลยาณมิตรให้ลูกค้าด้วย
คือกำลังฟังพี่น้อยแล้วรู้สึกเนาะว่าเยอรมันเนี่ยน่าไปอยู่จริงๆเพราะว่าเคย
ใช่ใช่ค่ะใช่
คือ UG5 ครบเลยขาดแค่อย่างเดียวคือสมาธิอย่างที่
ได้ยินได้ฟังว่า UG5 เกือบครบขาดสมาธิใช่
เอ่อ
เลยว่าโอ้โฮ
ใช่ใช่
ภาษาบอก
เยอรมันนี่เป็นเมืองที่น่าไปนะคุณ
อาค่ะทีนี้อีกหนึ่งเรื่องราวแห่งความประทับใจที่พี่น้อยบอกว่าโควิดมาไม่กระทบเลยเพราะว่า
ครับ เออ
มีลูกค้าที่น่ารักด้วยอานิสงส์ผลบุญแล้วก็ทำให้พี่น้อยได้ตัดสินใจเป็นประธานกฐินด้วยอยากให้พี่น้อยได้เล่าย้อนบรรยากาศหน่อยค่ะว่าวันงานวันนั้นมีความปลื้มปิติใจอย่างไรถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันค่ะ
ค่ะก่อนอื่นก็เอาบุญมาฝากทุกท่านทั่วโลกนะคะ
โอ้สา
สาธ
แล้ว
ธุ
ุ
ก็ยังปลื้มไม่หายค่ะแล้วก็ชวนพี่น้อยก็ที่จริงแล้วเคยเป็นประธานกฐินมาแล้วครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็เป็นครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแต่ครั้งที่สองนี่จะปลื้มมากก็คือตอนนั้น เป็นกับผู้อุปถัมภ์นะคะแล้วก็ตอนนี้มาเป็นกับพี่สาวแล้วก็พี่สะใภ้ที่เข้าวัดกันมาค่ะแล้วก็
อืม อืม
คือทุกคนจะปลื้ม alert เบิกบานมากแล้วก็บอกพวกญาติๆพวกลูกแล้วลูกสาวก็มาเป็นรองประธานด้วยค่ะแล้วก็หลานสาวลูกพี่ออนก็มาเป็นรองประธานค่ะ
อืม
ก็จะแบบว่าคือปลื้มอยู่ในบุญแบบ คือทั้งครอบครัวค่ะ มีความสุขมากค่ะ
อืม โอ้สาธุ
แล้วก็ ใช่ค่ะแล้วก็
ครับ
กันแบบว่าคือทำพยายามไปปลูกดอกไม้แบบเตรียมต้อนรับสาธุชนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเตรียมแล้วก็ไปทำ
อืม
บูรณะวัดทั้งด้านหน้าด้านหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบ
อืม
กันตื่นกันไปแต่เช้าไปรด ต้นไม้ไปพรวนดินไปดายหญ้าออกอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็
อืม
โอ้สาธุ
พอถึงวันงานก็ alert เบิกบานคือเตรียมใจใสๆของเราอะค่ะแล้วก็พวกพี่สะใภ้ก็จะ alert มากพี่ถาวรก็ alert มากค่ะแล้ว
อืม
อืม
ก็มีความสุขค่ะปลื้มอะค่ะ
อืม
โอ้ก็ดูขนาด
ก็
คือเป็น
ดูหน้าตายังปลื้มเลยเนาะ
คือเป็นเจ้าของบ้านนอกจากเป็นท่านประธานแต่ไม่ใช่ท่านประธานธรรมดานะไม่ใช่ฉันเป็นประธานบริษัทแล้วเดินแบบสวยๆเข้าไปไม่ใช่
อืม
<laughs> ไอ้มุกอะไรไม่รู้แต่คือเป็นประธานที่ทำลงมือทำเอง
อันนี้ประธานเจ้าของบุญนี่คุณไม่ใช่ประธานบริษัทอืม
เอ อ คือไปตัดหญ้าทำอะไรเองทำความสะอาดเองทุกอย่างเลย
ครับ ครับ
โอ้โห
พี่น้อยงั้นขอให้พี่น้อยช่วยลองบรรยายตอนช่วงเวลาที่ถือผ้ากฐินนะครับอัญเชิญเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีเนี่ยความปลื้มปีติใจตอนนั้นเป็นอย่างไรอะครับแล้วตอนวินาทีที่ถวายผ้ากฐินด้วยมือของเราเองเป็นยังไงครับพี่น้อยตอนนั้น
อืม
ความปลื้มปิตินะคะก็แบบว่า คือแบบก็จะขนลุกขนพองแบบตลอดเหมือนกับว่า เราอยู่ในสายตาหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราทำนี่เราไม่ได้ทำเพื่อตัวเรานะเราก็คิดว่าทำเพื่อพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายจะได้ขยายไปทั่วโลกแล้วเราก็จะนึกถึงคำที่หลวงพ่อบอกว่า
อืม
change the world นะคะที่แบบว่าอยากให้ทุกคนทั่วโลกมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะแบบว่าก็รู้สึกปลื้มมากแบบว่า ทำไมเราโชคดีขนาดนี้แล้วอีกอย่างคือการสร้างบุญสร้างบารมีเราอธิษฐานตลอดว่าขอให้ สร้างบุญสร้างบารมีได้อย่างสะดวกสบายอย่างง่ายดายให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนกับว่า คือได้สำเร็จทุกอย่างค่ะแบบไม่มีอุปสรรคขวากหนามอะไรเลยแล้วก็ มันปลื้มอะค่ะต้องแบบว่าเวลา คือชิตังเมอะค่ะแบบเวลาไปถวายอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าโหดีสำเร็จแบบว่าเอา
อืม
ชวนพี่ถาวรชวนป้าออนแบบว่ามาไอ้นี่กันเนี่ยแบบเหมือนทุกคนแบบเหมือนเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ
อืม
เป็นหนึ่งเดียวกันแล้วก็ทีนี้ก็ยังมีลูกหลานไปเป็นต้นกล้าธรรมชัย
อืม
ไป กฐินธรรมชัยกฐินเด็กอะค่ะ
อืม
อืม
พระอาจารย์ท่านก็มีเมตตาบอกว่าพระอาจารย์ท่านก็บอกว่าได้ก็หลาน3คนค่ะก็ไป
โอ้
เข้าไป
อืม
สาธุ
แบบว่าถึงทุกคนก็ตบมือให้แล้วคนก็แบบว่าปลื้ม
อืม
alert เบิกบานด้วยแล้วก็เหมือนกับว่าโอ้ตั้งแต่ ย่าตั้งแต่ยายนี่แล้วก็มาถึงรุ่นหลานเลยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
โอ้โฮเรียกได้ว่า
แต่ปลื้มปลื้มมาก
อืม
ปลื้มทั้งตระกูล
เออแต่ปลื้มไม่จบนะ <chuckles> งานนี้ปลื้มไม่จบจริงๆ
ๆใช่ใช่
ปลื้มทั้งตระกูลและอีกหนึ่งบุญที่พี่น้อยบอกว่าโอ้โฮมีความ alert เบิกบานที่สุดคือการเข้าซูมนั่นแหละ
อ๋อ
เป็นยังไงคะเข้าซูมปลื้มยังไงคะ
ใช่ เข้าซูมนี่ก็ปลื้มคือก็จะเห็นแบบหมู่คณะ ทั่วทวีปยุโรปนะคะ28วัดนี่คือทุกวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็ ตอนในวันธรรมดาก็จะมีทำวัดเช้า แล้วก็ช่วงสายก็จะมี ปฏิบัติธรรมช่วงสายตามเสียงหลวงพ่ออะไรเงี้ยแล้วก็มีสวดธรรมจักรบูชาเจดีย์อะไรอย่างนี้ก็แบบว่าทุกรอบเลยอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็ตอนช่วงนี้ก็จะมีเข้ามาอีกก็คือง่ายแต่ลึกด้วยค่ะแล้วก็ตอนเย็นก็ทำวัดเย็นก็จะพูดแล้วก็หลวงพี่
อืม
พระอาจารย์พุทธิพงศ์ท่านก็ให้ รับบุญเป็น host คู่กับไอ้คุณศิริรัตน์ที่อยู่เมืองไทยอะค่ะควบคู่กันไปช่วยกันแต่คุณศิริรัตน์นี่ก็จะมีพิทักษ์เนี่ยก็จะช่วยเยอะเลยค่ะเป็นแบบเป็นกัลยาณมิตรให้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เวลาแล้วก็พี่น้อยก็จะเป็น เปิด host ด้วยเป็น host ด้วยแล้วก็เป็นถ่ายรูปหมู่คณะ
อืม
เอาลงให้
อืม
หมู่คณะได้ปลื้มๆกันนะคะ แล้วก็ ถ้าสมมุติว่าไม่ว่างหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบ บอกคุณ ศิริรัตน์หรือคุณตั้มนี่ให้ถ่ายแทนหรือบอกพระอาจารย์หลวงพี่โน้ตท่านก็บอกว่า หลวงพี่น้อยบอกหลวงพี่ได้ตลอดท่านก็เตรียม support ตลอดนะคะก็ทำให้เราแบบไม่ตกบุญไม่กังวลนะคะแบบว่า
อื
อืม
ม
ทำบุญแบบชิวๆค่ะ
อืม
มันทำมือไปชิวๆคำนี้รณกรชอบมากเลยครับ
แบบสบายๆ
อืมคือเป็น
อืม
แบบว่า
เจ้าของบ้านเจ้าของวัดอะทำทุกหน้าที่เลยจะเป็นทั้งเจ้าภาพ
ครับผม
ค่ะ
และเจ้าหน้าที่เลยนะเนี่ย <chuckles>
เออจริงๆอ้าวแล้วโดยเฉพาะซูมที่พี่น้อยได้เข้าไปอย่างเงี้ยครับมันส่งผลกับชีวิตประจำวันเราอย่างไรบ้างครับมันขยายความผ่องใสในใจเราได้ไหมหรือว่าบุญมันหล่อเลี้ยงใจเราตลอดเวลาไหมครับ
แล้วก็ เออ บุญหล่อเลี้ยงใจตลอดเวลาก็คือเราก็จะจิตใจก็จะชุ่มอยู่ในบุญนะคะก็เหมือนกับว่าเราตื่นมาแล้วก็นึกถึงแล้วก่อนนอนแล้วก็นึกถึงแล้วเลยก็อยู่ในบุญตลอดชุ่มอยู่ในบุญตลอดแม้แต่กะเวลาทำงานก็คืออารมณ์ดีเราแบบว่าแบบมันไม่รู้อะค่ะก็แบบเหมือนกับว่ามีความสุขตลอดนะคะก็นึกถึงบุญคือตอนช่วงนี้มีหลายบุญมากเพราะว่า
ครับ อืม
หนึ่งคือทางวัดเราก็จะยังไม่ไอ้นี่ใช่ไหมคะเหมือนบุญปล่อยปลาบุญ ถวาย นู่นถวายนี่อะไรก็จะผ่านซูมหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สามารถเข้าซูมได้ตลอดหรือไม่ก็ที่ว่ามีเรื่องมาเล่าหรือ อะไรของ พระอาจารย์สนิทวงศ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หลวงพี่อารักษ์อะไรเงี้ยก็จะไปเข้าอะค่ะคือตามโอกาสคือแบบถ้าสับหว่างได้ก็จะสับหว่างตรงนี้ตรงนี้แล้วก็มันทำให้เราแบบว่าจิตใจเราจะแบบอยู่กับเนื้อกับตัวไม่ค่อยวิ่งไปตรงนั้นวิ่งไปตรงนี้สมัยก่อนก็จะแจกที่ไม่มีซูมก็จะมีเวลาเยอะแยะใช่ไหมคะ
อืม
น้อยก็จะแบบว่าเหมือนไปออกกำลังกายไปอะไรอย่างนี้ก็สมัยก่อนก็จะไปออกกำลังกายก็จะใส่หูฟังแล้วก็ฟังหลวงพ่อมั่งหรือไม่ก็สัมมาอรหังหรือไม่อะไรก็ประมาณนี้ค่ะแต่ตอนนี้ก็มาเปลี่ยนเป็นซูมคือเราก็จะเห็นคนนั้นเห็นคนนี้ แล้วก็อนุโมทนาบุญกันก็อยู่ในบุญตลอดนะคะก็ทำให้ชีวิตแบบว่าคือปัญหาแทบจะแบบ คือแทบจะไม่มีเลยค่ะเพราะว่า <laughs> ก็อยู่คือก็อยู่แค่แยกวนเวียนอยู่แต่ในบุญนั้นบุญนี้บุญนี้บุญนี้ถ้าคุยกับเพื่อนทีนี้ก็เหมือนกับว่าบุญจัดสรรว่าทุกคนอ่ะคือก็จะอยู่ในซูมกันก็จะคุยแต่พวกที่แบบว่าเข้าซูมกันคนนั้นคนนี้เรื่องคนนี้ไม่เข้าแล้วก็จะตามเราทิ้งไปตามถ้าโทรไปตามที่ไม่ต้องสงสัยนะไม่ต้องรับก็ได้ไม่เป็นไรแค่ปลุกเฉยๆอะไรประมาณบางคนก็จะแบบ
อืม <laughs>
คือไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องซีเรียสสบายสบายคือแค่พี่น้อยก็อยากจะแบบว่าอยากให้ทุกคนได้บุญตอนเช้าบางคนก็จะอาจจะตื่นไม่ได้อะไรนี่ก็มานั่งสมาธิมาทำวัดเช้าด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อื
ก็
ม
จะเป็นบางทีพี่ประสิทธิ์ไปเข้าของเมืองไทยแล้วก็เอ๊ะพี่ประสิทธิ์หายไปไหนเพราะพี่ประสิทธิ์นี่ก็จะเป็นหนึ่งในไอดอลของพี่น้อยที่แบบว่าเป็นต้นบุญต้นแบบเหมือนกันค่ะแล้วก็แกก็จะพี่ประสิทธิ์หายไปไหนพี่บอกน้องๆวันนี้วันเสาร์ที่พี่ไปเข้าทางเมืองไทย
อืม
อ๋อ
ไป ถวายภัตตาหารที่เขาแก้วเสด็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อสาธุ
อืม
ก็พวกเราก็จะร่วมบุญกันไปกับพี่ประสิทธิ์ทุกๆเดือนแล้วก็ทำให้ปลื้มแล้วก็จะคุยแต่เรื่องบุญเรื่องกุศลกันอะไรประมาณนี้ค่ะ
โอ้โฮ โอ้เห็นไหมบอกแล้วซูมนี่คือสามารถเชื่อมโลกเชื่อม
ก็จะ
เชื่อมใจเชื่อมบุญ
ใจแล้วก็เชื่อมบุญของทุกคนไว้ด้วยกันจริงๆทีนี้เหลือเวลากระชั้นแล้วคุณรณกร
ครับ คำถามสุดท้ายไหมคุณ
ค่ะคุณรณกรเลยค่ะ
คำถามนี้เลยครับพี่น้อยในฐานะที่พี่น้อยมารายการผู้ออกแบบชีวิตครับจากนี้ไปพี่น้อยอยากจะออกแบบชีวิตของพี่น้อยเองอย่างไรบ้างนะครับ
ก็ออกแบบชีวิตก็คือเดินหน้าต่อไป ทำเต็มที่เต็มกำลังนะคะแล้วก็ ที่สำคัญที่สุดก็คือใจใสใจสบายทำอะไรก็สำเร็จ ใจอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ก็ทำอะไรก็สำเร็จแบบสบายๆก็จะสำเร็จทุกอย่างที่เรา อธิษฐานประจำวันนี้ค่ะก็จะทำตามอันนี้ทุกอย่างค่ะคือข้ามภพข้ามชาติอันนี้คือเราออกแบบชีวิตข้ามภพข้ามชาติเราไม่ได้ออกแบบเฉพาะชาตินี้ เราที่เราเกิดมานี่ ชีวิตก็คือเป็น ชีวิตที่น้อยนิดอะไรใช่ไหมคะแล้วก็เดี๋ยวรู้สึกว่า ชีวิตการเดินทางเป็นการเดินทางที่ยาวนานแล้วทีนี้สำหรับเราการเดินทางที่ยาวนานนี่จะมีคุณค่าทุกย่างก้าวค่ะแล้วก็อย่างมั่นใจเพราะว่า ขอให้ได้ตามติดตามหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายหมู่คณะไปทุกภพทุกชาติจนถึงที่สุดแห่งธรรมอะค่ะ
อื
อืมสาธุ
ประมาณนี้ค่ะ
มสาธ
รณกรต้อง
ุ
อนุโมทนาบุญก่อนเลยนะครับเพราะว่าแต่ละคนใครจะมีมโนปณิธานแบบนี้ได้เนี่ยต้องเป็นผู้ที่เข้าใจว่าคนเราเกิดมาทำไมครับ
ใช่แล้วค่ะนะคะวันนี้ก็ต้องบอกว่าเต็มอิ่มนะคะแล้วก็เต็มบุญมากๆเลยเนาะกับ
เต็มใจ
เต็มใจกับการที่ได้ฟังเรื่องราวบุญดีๆนะคะที่พี่น้อยได้มาแบ่งปันในรายการผู้ออกแบบชีวิตในวันนี้ค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะคุณกิติยาฟังเคนะคะเจ้าของร้านนวดแผนโบราณและ
อิ่มบุญมากเลย <chuckles> ครับ
Classical Massage เบอร์ลินค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับพี่น้อยครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
นะคะและทั้งหมดนี้ก็คือรายการผู้ออกแบบชีวิตในวันนี้นะคะคุณผู้ชมเองก็อย่าลืมค่ะไปออกแบบชีวิตให้กับตัวของคุณเองแล้วก็คนรอบข้างด้วยนะคะเพราะว่าคุณนั้นคือสถาปนิกผู้ออกแบบชีวิตตัวจริงค่ะวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะคุณรณกรเอี่ยมกำชัยดิฉันสุชาดาระยะอินแล้วก็ทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วแต่ใจ ของเรา